ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะน้องนะ สวัสดีนะพี่นะนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันนะคะ สวนผักกลางหุบเขานางสาวส่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวส่าสิพาเพื่อนๆมาปลูกต้นกระเทียมค่ะ สาวส่าได้กระเทียมมานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ คือกล้าบ่พี่น้อง <laughs> คือกล้าเขาบ่ <laughs> มาค่ะ มาปลูกกันเลยนะคะ อันนี้มันสิเป็นกระเทียม กระเทียมโทนนะจ๊ะ ประมาณนี้หรือจั่งใดนะคะ มาปลูกกันเลยค่ะ โซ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 ลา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  แดดดีดีพี่น้อง มามามา มาปลูกซอยกันค่ะ นี่ มันสิเป็นต้นจั่งซี้เนาะ ต้นใหญ่ต้นน้อย เฮาก็ปุ้มใส่ลงไปโลดจ้ะ ก็บ่ว่าปุ้มคักดอก ปลูกเทื่อละอัน มันเบี้ยน้อยๆ แต่ว่ามันบ่ตายดอกจ้ะ มันเน่า เอามาโดนแล้ว มาแช่น้ำไว้ซั่นเด้เนี่ย มาปลูกซอยกันค่ะพี่น้อง หลายๆ เด้ บ่แล้วง่ายดอกเบิ่งทรง เบิ่งดูพุ้นน่ะ ซุมนี้มันเป็นผักทนหนาวเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิบ่ตายง่าย ก็ปลูกได้ ปุ้มๆ ลงไปโลดค่ะ ปลูกบ่ยาก ปลูกถิ่มคือเฮาดำนาแหม ออกได้ออกมาผู้เดียวค่ะพี่น้อง แฟนกิฟลาวนอน ลาวได้เฮ็ดงานเนาะ ลาวก็เลยนอนพักผ่อน ก็สิปุ้มใส่ปุ้มใส่โลด มันจะบ่แล้วง่าย เบิ่งดูพุ้นน่ะ ก้ามันน่ะ เบี้ยมันน่ะ เป็นหัว เป็นหัวอยู่ มันคล้ายๆ ว่าก็บ่แม่นว่ากระเทียมป่าเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นกระเทียมเขาหว่านในแหม หว่านใน แล้วซาซาก็ไปเอามาปลูก So. มาค่ะ มาค่ะ ปลูกบ่ปากบ่เว้าแล้วบัดนี้ ไปฟ้าว ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วต้นเนาะพี่น้อง
Hallo.
Hallo.
Aber schön, dass ich Sie mal wieder sehe.
Ja, ich auch.
Wie geht's Ihnen? Geht's Ihnen gut?
Ja, gut. Und Ihnen?
Auch, danke. Sind Sie gesund geblieben?
Ja.
Bis jetzt?
Mhm. Weil habe ich gar nicht gemacht. Ich bin immer zu Hause.
Sie können nicht arbeiten?
Mhm. Darf nicht.
Auch, ja.
Ja.
Ja, auch im Sommer nicht?
Ich hab
War im Sommer mal eine Weile auf? Im August oder so? Auch nicht?
Nee.
Auch nicht.
Ich hab meine Geschäft geschlossen, 6 Monate, 7 Monate.
Ja.
Und war am 8., ich möchte, kann man wieder arbeiten. Aber habe ich noch nicht gearbeitet. Und am 16. wieder geschlossen wieder.
Ja.
<laughs>
Das ist schlimm.
Ja.
Hoffen wir, dass es auch mal wieder besser wird.
Genau.
Ist das Lauch, was Sie da setzen?
Es ist Bärlauch.
Bärlauch. Bärlauch.
Knoblauch.
Knoblauch. Knoblauch.
Ja, und das ist meine Bärlauch, was letztes Jahr habe
Ja, haben Sie letztes Jahr gesetzt, Vom Wald.
Genau.
Habe ich zuguckt.
Genau.
<laughs>
Ist noch wachsen.
Haben Sie die Blumen, die ich Ihnen mal hingestellt habe, gesehen?
Ja.
So blaue Blumen.
Ja, genau.
Gut. Dann ist gut.
Ja.
Und haben Sie es wohin gesetzt?
Wie bitte?
Haben Sie es wohin gesetzt?
Was ist gesetzt?
Das war mit Wurzel.
Ich verstehe das nicht.
Die Blumen, die ich Ihnen
Ach so.
Im Eimer war mit Wurzel. Haben Sie mich gefragt, ob, habe ich gesagt, ich kann es jetzt nicht rausmachen, aber da habe ich Ihnen dort ein Eimerle hingestellt mit.
Ja, ich bin nach Hause.
Zu Hause?
Ja.
Okay. Okay.
Aber bleibt bei mir eine Woche. Ja.
Eine Woche?
Mhm.
Nein, das ist letztes Jahr gewesen.
Ja.
Letztes Jahr vielleicht im September.
Aha.
Wissen Sie nicht?
Ja, ja.
Das sind die blauen Blumen, wo ich Ihnen Sträußle gegeben hab.
Ja.
Und dann habe sie gesagt, ob sie Wurzel kriegen.
Ja.
Können Sie sich nicht erinnern?
Doch, doch, ich kenne. <laughs> Ich möchte, ja.
Wenn Sie wieder wollen, wenn Sie es nicht mehr haben, kriegen Sie nochmal.
Ja, ich möchte hier auch pflanzen. Haben Sie auch eine kleine?
Was? Wurzel?
Blumen?
Also blaue.
Ja.
Nur die blaue.
Ja.
Ja. Wissen Sie nicht, die, so Kornblumen?
Ja, ich will,
Wenn sie wieder blühen, dann sehen Sie es.
Ja.
Also.
อัน สวนผักสวนข้างๆ ค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นออกมาสวนคือกัน โอ้ จุ่มสุดท้ายแล้วค่ะ ไปฟ้าวค่ะ จุ่มใส่ปุ้มใส่รถ ยาฮู เสร็จแล้วค่ะทุกๆ คนนะคะ มาเบิ่งฝีมือการปลูกของสาวซาอย่างรวดเร็วนะคะ สาวซาสิเอาน้ำมาหด นี่ค่ะเพื่อนๆ นะคะ ปลูกเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาหดกันเด้อบัดนี้เด้อ ค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้สาวสาก็ปลูกต้นกระเทียมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็หดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายค่ะ กะมาพาเพื่อนๆมาปลูกต้นกระเทียมในเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ ในสวนผัก สวนผักน้อยๆกลางหุบเขาในเยอรมันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe หรือว่าเพื่อนๆมีคำถามอันใดอิหยังก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า เดี๋ยวสาวสาจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ